คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเรามาดูกันเลยนะคะแนวทางลาวสตาร์วันที่สามเดือนกุมภานะคะก่อนอื่นเรามาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะผลของเมื่อวานออก เก้าหนึ่งหนึ่งนะคะ เก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองสี่ค่ะ เก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองสี่นะคะเพื่อนๆคะเมื่อวานเรา เลขที่ต้องเจาะให้อ่ะไม่มีนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ รูดเลขสี่เราก็จะเข้าสองสี่นะคะ หนึ่งหนึ่งเราไม่เข้าค่ะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อเลยนะคะ สำหรับหวยลาวสตาร์วันนี้ค่ะวันที่สามเดือนกุมภาพันธ์นะคะเลขในตารางมีเลขหนึ่งค่ะ เลขแปดนะคะเลขสี่เลขห้า เลขเก้าเลขสองเลขศูนย์ค่ะเพื่อนๆเลขเด่นจะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะเลขเด่นคือเลขห้ากับเลขเก้าค่ะ เลขห้านะคะเพื่อนๆเลขห้าก็จะมีห้าศูนย์ค่ะ ห้าสองนะคะ ห้าสี่ค่ะส่วนเลขเก้านะคะก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าแปดค่ะส่วนตัวกันนะคะตัวกัน กันเลขแปดนะคะ มีแปดหนึ่งค่ะ แปดสี่นะคะ แปดห้าค่ะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ ต้อมชอบศูนย์สองค่ะ หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งสี่ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ ห้าหนึ่งค่ะส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะวิ่งเลขห้ารูดเลขเก้าค่ะที่สำคัญอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้องเจาะให้นะคะนำเลขในตารางลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆไปจับชุดกันเองได้เลยนะคะ หรือว่ายังไม่ชอบเลขที่เจาะให้มันเยอะเกิน ก็เล่นแต่เลขวิ่งกับเลขรูดก็ได้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย